การใช้งานนะครับผมของเครื่องเชื่อมนะครับผมรุ่น ARC สี่ร้อย Z สามหนึ่งสอง นะครับผมหลังจากที่เราต่อไฟนะครับผมแล้วเราก็ต่อสายเชื่อมสายกาวเสร็จนะครับผมเรามาดูที่ปุ่มหน้าตู้กันนะครับปุ่มหน้าตู้เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นการปรับกระแสแอมป์ในการเชื่อมนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะปรับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์ดูนะครับ ใช้เชื่อมลวดอ่า แอล ห้าสิบห้า นะครับผมขนาดสี่มิลนะครับผม Arc Force กับ Hot Start เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการเผาไหม้ของตัวลวดนะครับผมทำให้ลวดเนี่ยละลายได้ดีขึ้นนะครับผมอันนี้เราเชื่อมลวด L เนี่ยแนะนำว่าให้ปรับขึ้นมา ในระดับหนึ่งนะครับผมอันนี้เรามาดูวิธีการเชื่อมกันครับ อ่าครับผมอันนี้เป็นลวด แอล ห้าสิบห้า นะครับผมขนาดสี่มิลนะครับ อ่าตัวนี้ก็เชื่อมได้ทั้งทูบอ่าเหล็กทูบสแตนเลสทูบอลูมิเนียมนะครับผมตั้งแต่ขนาดเล็กสุดนะครับผมจนถึงขนาดอ่าห้ามิลถึงหกมิลเลยนะครับผม ใช้งานต่อเนื่องได้ทั้งวันครับผม อ่าครับผมเรียบร้อยครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นง่ายๆนะครับผมขอบคุณครับ